อะไรอ่ะ
จอดอย่างเงี้ยแหละ เรียกมันมาดิ มันโกรธใครอ่ะ
ในรถตู้เมื่อกี้
ป้าผ่านมาตรงนั้นพอดีหน้าโรงพยาบาลนะคะหน้าโรงพยาบาลวิภารามพอดีเห็น
ครับ ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะ ออกมาจากถนนด้านในหน้าโรงพยาบาลนะคะ
ครับออกมาจากถนนไม่ได้ลงจากรถใช่ไหม
ออกมาแล้ว ไม่ได้ลงจากรถคือเขาออกจากซอยเข้ามาออกมาค่ะจากโรงพยาบาลออกมาแล้วก็เดินเบี่ยงตัวหารถคันหน้า
ครับ ครับ
รถคันหน้าเขาจอด
อ๋อ รถข้างหน้าเขาหลบ
รถคันหน้าก็คือเขาเบรก
เขาเบรกทัน
ทันแล้วก็เลยผู้หญิงคนนั้นก็เลยเบี่ยงเข้ามาหารถหน้าอีกทีหนึ่งแล้วก็
ครับ
ขับมาไม่ได้เร็วนะคะ
ครับ
ค่ะก็เลยเบรกพอดีเห็นเหตุการณ์ด้วยก็เลยเบรกค่ะ ก็เลยเบรกทีนี้เขาก็พูดอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ ก็คือเขาอะไรของเขาไม่รู้แต่เขาจะหันหน้าเข้าหาทางเข้าตลอด
ครับ
สามครั้งที่ออกมาตลอดนะคะ
ครับ
จากเห็นเขาคือเขาหันมองเหมือนเขา ทะเลาะกันหรืออะไรสักอย่างเขาคงอาจจะน้อยใจหรืออะไรสักอย่างก็ไม่แน่ใจนะตามเหตุการณ์ที่ป้าเห็นนะ
คือ คือ เรียกว่าออกมาเนี่ยจะวิ่งให้รถชนหรือไงครับ
น่าจะประมาณนั้นนะคะ
อ๋อเหมือนทะเลาะใครมา
ค่ะ ค่ะน่าจะประมาณนั้นนะคะ
แล้วผู้ชายที่มาดึงตัวเข้าไปนี่ใครอะครับ
ไม่ทราบอะค่ะคือเห็นเขาเดินออกมาจากในนั้นเหมือนกันเหมือนเขาเดินตามออกมาค่ะตกใจอะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่า
อ๋อ อ่า
เราขับเร็วมาก็อาจไม่แน่ก็อาจจะ ไอ้นี่ก็ได้
ชนนะก็เราก็เดือดร้อนนะ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็พอดีช่วงจังหวะนั้นเราขับไม่ค่อยเร็วด้วยก็พอดีเห็นข้างหน้าไง
อยากจะฝากเตือนแบบคนว่าทะเลาะกันอะไรเงี้ยแล้ววิ่งออกมาเงี้ยอยากฝากเตือนยังไงกันบ้างครับ
อ๋อไม่ควรเลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมานี้ คือชีวิตเราอ่ะต้องรักษาชีวิตเราให้ดีแล้วก็คนข้างหลังด้วยค่ะก็คือเขาจะเสียใจอะค่ะ
ใช่ครับ
ต่อเหตุการณ์ที่เรากระทำก็คือ
อะไรอ่ะ